สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารสูงแห่งใหม่ในย่านใจกลางเมือง ติดถนนพระรามที่ 4 อีกหนึ่งอาคาร และโครงการนี้ก็คือ Grand Center Point ลุมพินี ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาโรงแรมขนาดใหญ่ โดยบริษัท LH Mall and Hotel จำกัด หรือ LHMH ในเครือ Land and House นั่นเองนะครับ ตัวโครงการแห่งนี้เขาก็มีมูลค่าการลงทุนกว่า 4,800 ล้านบาท ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 6 ไร่ริมถนนพระรามที่ 4 โดยมีด้านข้างติดกับซอยงามดูพลี และด้านหลังติดซอยเกอเท่ นอกจากนั้นก็ยังตั้งอยู่ตรงข้ามกับโครงการยักษ์ใหญ่อย่าง OneBangkok พอดีเลยด้วยครับ โครงการ Grand Center Point ลุมพินีแห่งนี้ก็ออกแบบเป็นอาคารสูง 41 ชั้น พร้อมชั้นลอย 1 ชั้น โดยจะมีห้องพัก 512 ห้อง มีรูปทรงสวยงามเรียบหรู และถ้าใครที่ได้เดินทางผ่านไปในบริเวณนั้นก็จะสังเกตได้ว่าตัวโครงการนี้แม้จะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งอาคารที่มีขนาดใหญ่โต ดูสูงโดดเด่นในย่านนั้นไปแล้วนะครับ จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้ในช่วงต้นปี 2565 ตั้งแต่ตอนที่เริ่มก่อสร้างใหม่ๆ โครงการนี้ก็เคยถูกร้องเรียนและคัดค้านโดยกลุ่มชาวชุมชนที่อาศัยอยู่รอบๆ แต่สุดท้ายทางโครงการเขาก็ได้พิสูจน์ความถูกต้องตามกฎระเบียบต่างๆ รวมทั้งการทำ EIA ซึ่งก็สามารถดำเนินการต่อได้โดยไม่มีผลกระทบใดๆ มาจนถึงปัจจุบันครับ และในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ตัวอาคารเขาก็ได้ก่อสร้างโครงสร้างหลักไปจนเกือบถึงชั้นบนสุดแล้ว แล้วก็ติดตั้งผนังกระจกไปเกือบครบแล้วด้วย โดยตามแผนเขาก็มีกำหนดแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการได้ภายในช่วงไตรมาสที่ 4 ปลายปี 2567 ที่จะถึงนี้นี่เองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความคึกคัก ในย่านธุรกิจใหม่ที่กำลังร้อนแรงอย่างถนนพระรามที่ 4 ได้อย่างสมบูรณ์แบบและลงตัวมากๆเลยทีเดียวครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ